นี่ก็เป็นกิจกรรมของเด็กๆนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ เด็กๆจะร่วมกิจกรรมแล้วก็เลิกนะคะ
บุญบังกล่องแม่
จะร่วมการแสดงก็จะมีอุ้มบุญนะคะ สาวอุ้มบุญน้องดาว แล้วเลิศรัก บุญชู แล้วก็พี่ปีนะคะ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งชุดมาให้เด็ก
ขาโชว์หน่อยลูก
ๆทุกเชือกนะคะ
แป๊บหน่อยเพื่อ200ตะกร้าลูกเอายกโชว์หน่อย
โอ้โห พี่ปีเก่งจัง ปีได้โบสวยมากเลยนะคะ โอ้ชูโอ้ชูขาดแล้วหลุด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  นี่โบสวยๆ หัวใจสวยๆนะคะ หัวใจสีแดง หัวใจ โอ้ยพี่ปี
เรียกตะน้องนี่สันวะ หันไปหาแต่น้องเลย
เอ๊ะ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 
เดียว
สองหนุ่มนี่เป็นอย่างเนาะ อาชูอาชูอะ
ระวังขาหลังนะ
นี่ค่ะ คนงานประจำบ้านตะกลางนะคะ น้องอุ้มนะคะ เออ เก่งจัง สาวอุ้ม โอ้ยสวัสดีอย่างเดียวเลยค่ะ บุญชู
โอ้ดินห่วงแล้วนั่น
บุญสู้ไปได้หอดบู
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โบงามงามสวยๆโบหัวใจสีแดงค่ะ เออฮะ ไปทางพุ่นเลยไปทางพุ่น
มาอย่างเด็กหน่อยเขาเล่นอยู่นี่ก็เลย
เอาเต็มก็เต็มเอามาลอง
เดี๋ยวให้บุญสู้ยืนโชว์อยู่นี่ก่อนดุนๆ ให้เขาเล่นกิจกรรมเร็วก่อน อย่างนี้จ้ะ
นี่ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนบนบ เด็กชายนบมาหลังเพื่อนเลยเด็กชายนบ เออไปอีกแล้วไปอีกแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ลักเสบียงเด้อค่ะ
อย่าเนียนลูกอย่าเนียน
อยากกินแล้วอยากกินแล้ว
แม่โมไม่ได้แน่ๆ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาเหลือฉากเตะบอลแม่ก็เจ็บไปตอนนี้เตะบอลมากนะคะอย่าเพิ่งบ่นนะ
เอาไปทางคุณอะไร
ได้เลยค่ะยินดีเลยนอน เมื่อแรง คุยกันไม่ต้องนอนเลยเมื่อแรง ผ้าใครคะนี่ ของแม่โมเมของแม่โมเมท้องเหมือนมันเล็กเนาะ
สวยมากเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเทนแม่โมนะคะ
พ่อรุนพี่รุนเพิ่งมาพี่รุนพี่คนนี้ช่วยร่วมด้วยช่วยกันสร้างบ้านให้พ่อดอยด้วยนะคะ โอ้ใช่เลิฟโชว์เหรอคะใช่เลิฟโชว์ค่ะ โอ้ ลูกบอลอีกลูกนึงน้อง
เป็นกิจกรรมระหว่างเรียนนะคะเด็กๆ
อ๋อเพิ่งมาอีกมือหลัง
และแม่ FC จะได้ไม่เหงาจะได้ไม่เบื่อนะคะ ดูเด็กๆเล่นกิจกรรม
เหลือ158ตะกร้าสุดท้ายนะคะ จิตนภา2ตะกร้าน้องเฟิร์นคุณพี่จิตนภา2ตะกร้า ป้าสมควร2ตะกร้า ทันไหมลูก
พี่ปี วันนี้พี่ปีสวยมากนะคะวันนี้
มาผู้รักษาประตูต้องไปรายงานตัวด้วยไปยืนกับเด็กๆเลย ผู้รักษาประตูเนาะมือโปรไปเลย
ผู้รักษาประตูบอก
แอนต้องเป็นแนะนำพี่จ่ายอีก2ตะกร้าน้องเฟิร์นพี่จ่าย2ตะกร้า
เดี๋ยวมาดูเด็กๆเตะบอลกันนะคะนี้กิจกรรมเตะบอลนะคะ โอ้โห ทั้งสวยทั้งเก่งเลยพี่ปี
พี่หนิง10ตะกร้า แล้วก็ทำบุญร่วมกับแม่สม200คะแนนแม่สม
โอ้น้องดาวอยากกินแห้งอยากกิน ทำได้ทุกอย่างนะคะ
ต่อไปเด็กชายบุญชูพี่เดือน10ตะกร้า พี่เดือน10ตะกร้าเนาะ ขอโทษค่ะ มากๆนะคะขอบคุณล่วงหน้าทุกท่านนะคะ เอาพี่เลิศรัก
อ้าวจริงเลยบ่อ้าวพี่เลิศนะคะเลิศรัก
วอร์มนะคะค่ะขอบคุณ
เป็นการวอร์มก่อนนะคะ
เอาเขาให้วอร์มเขาให้วอร์มก่อนเขาให้วอร์มก่อน
อ่ะต่อมาก็จะเป็นเด็กชายบุญชูนะคะ เออ
น้องเฟิร์นเช็คที่มัน
อ้าวอ้าวอ้าวเอ้ยเนาะ
หมายถึงว่าที่เหลือสอง
เออเก่ง
แล้วมันได้ไปเท่าไหร่แล้วมันเหลือเท่าไหร่ไง
โอ้พี่บุญชูเตะบอลเก่งแล้วต้นนี่
โอ้พี่เรื่องเน่นพี่บุญชูว่ามันจะบอกไปน้องเฟิร์น
อืม
ต่อไปพี่นพรัตน์นะคะ
ซ้อมก่อนนะคะซ้อมก่อน
เอาพี่นพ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 
เออ
โอ้พี่นพก็เก่งนะคะ
มีแต่คนเก่งๆเลยค่ะ
เอาพี่ปีใหม่คนสวยเอาแล้วพี่ปี
โอ้ยวันนี้สวยกว่าเพื่อนเลยค่ะพี่ปี
เออคนยางเลยคนจอบบอล
<laughs> นางงามเนาะ โอ้ยนางงาม
นุจรีนุจรี ได้สองตะกร้า
เด็กๆเรามีกิจกรรมเล่นเตะฟุตบอลนะคะ
เอาแพ้แล้วเอาผู้ใดที่ไปก่อน
สาวปีใหม่ได้ชุดจากผู้ใหญ่ใจดีจ้า
น้องดาวไปที่หลังก็ได้ผู้ใดที่มาก่อน
ต่อไปนี้เอาจริงนะคะ
มากมาก
อ้าว น้องดาวจะเป็น
นักกีฬาเหลือกี่เชือกอะคะป้าเจี๊ยบ1
คนมาก่อนนะคะ
2 3 4 5 6 7 7 เชือกค่ะป้าเจี๊ยบ
FC ทำให้ไม่มีนะคะแต่ว่าชุดเล็ก ก็เลยให้น้องปีใหม่
เอาเข้าบอเข้าบอดาวดาวเอา
พี่น้องเอ้ยหนึ่งสองสาม
เออ เออ ดาวคนแรกไม่เข้านะคะ
ดาวไม่เข้านะคะ
ที่สอง ผู้ใด
เหลือกี่ตะกร้าลูกเหลือกี่ตะกร้า น้องเฟิร์น
ค่ะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รอบนี้เป็นรอบของน้องอุ้มนะคะ
เกิน ยอดเกินโอ้สรุปหมดแล้วนะคะครบแล้วนะคะ 200 ตะกร้า
ต่อมาก็จะเป็นสาวอุ้มบุญนะคะสาวสวยค่ะ อ่ะเอ้ย
ค่ะเมื่อแล้วพี่น้อง
เข้าเหมือนเดิมนะคะเตะบ่เข่าค่ะนี่
สาวอุ้มนี่
ใส่สักยังไงยังไง
แงก
สัก
แงกแงก แงกแงกชักแงกแงก เก่งแท้ เออเออเออ
โอ้ยอยากขึ้นโต๊ะ
เออ อยากโชว์ดิอยากโชว์ดิ
ตาอุ้มอยากขึ้นโต๊ะโชว์ค่ะ
ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะคะสาวอุ้ม
พี่ปีแก้ตัวใหม่บ่ ปีแก้ตัวใหม่นะคะ
นี่จะเป็นการเอาจริงนะคะ
โมโมอย่าเล่นดินลูก
ที่สามก็จะเป็นพี่ปีค่ะเอาลีลาลีลาอ้า
ไม่เข้าเหมือนเดิม
ว
มาช่วยเลิฟมา
นี่เป็นรอบของชายเลิฟนะคะ
และต่อมาก็จะเป็นชายเลิฟค่ะ ผู้สาวขายาว ผู้สาวขายาวเด้อค่ะ เข่าบอ เข่าค่ะ
น้องเฟิร์นบวกใหม่อีกรอบแม่
นิ่มนวลนะคะ
FC เป็นห่วงกลัวไม่ครบ200ตะกร้าลูกบวกได้แล้ว เราไม่เน้นแม่นาเราเน้นสนุก
ต่อมาก็จะเป็นเลิศรักนะคะ
เอาพี่เลิศรักมาแล้ว
เอาบ่เข่าค่ะ
เอ้ย
เราจะมีรอบแก้ตัวให้น้องๆด้วย
ยังไม่มีคนไหนเข้านะคะ
บุญชูสวัสดีครับ
และต่อมาก็จะเป็นน้องบุญชูนะคะ
เอาผู้ใดเตะอัดพญาพิษได้แม่บอนให้ร้อยคะแนน
เอา
เอาเลย
เอา
เอาอ้วนเตะ
เอ้ยชูเอ้ยชู
ดาวดาวผู้ใดเตะอัดพญาพิษได้ไปร้อยคะแนนเอาเร็วนี่พี่นพได้แท้พี่นพได้แท้พี่นพได้แท้
เต็มที่เลยคุณ
เอาพี่นพเอง
เอาต่อมาพี่นพนะคะเอา
พี่นพเตะอัด
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เก่งเก่งเก่งค่ะเก่งทุกเชือกเลยค่ะ
รอบนี้เป็นรอบ
แก้ตัว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
100คะแนนนะครับเพื่อน
ดาวอ้วนค่ะดาวอ้วนจะเข้าไหม
ดาวบอกว่าไก่โพดพ่อมันไก่โพดดาวอะ ดาวว่าประกาศเตะอัดไม่พี่ดอกอัดพอได้บ่ไว้สั่น
บอลหอบหนีเลยค่ะ
เอา
เอ
เออ
อย่าบอกยังแน่ยังดีค่ะนี่
เอาเออบ่เข้าค่ะ ยังไม่มีใครเข้านะคะ
ย่านพญาพริกบ่ย่านเสียมิ่งบ่เนื้อ
โอ้ยพี่ปีเอ้ย ชุดงามงาม
คุณค่ะคุณป้าอี
เอาอุ้มซักแง่ๆก่อนสิเต้นน้ำแน่ซักแง่ๆมา เล่นหยังล่ะแนมหยัง
เอาอุดแนมหาหยังล่ะแนมหา
หาหยังล่ะแนมหาหูเด้ เอาซักแง่ๆก่อนซักแง่ๆก่อน
จ้า
มาลุ้นกับสาวอุ้มจะเข้าไหมคะ
เขาว่า
โอ้
แสดงว่าบ่มีคนอยากได้คะแนนของแม่ว่อนจักคนเลย
บ่มีคนเตะเขาโปเลยค่ะ
ว่าแม่นมันน้อยพอดบ่แม่วอนจักสองเป็นหยัง ฮะ สองเป็นหยัง ให้แม่ว่อนไปขายยังละก่อน
สักงี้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  เด็กๆเรากินข้าวสักเชือกนะคะ
สาวอุ้ม
มาครบปะลูกมาแม่อ่านก่อนมาเหลืออีกกี่ตะกร้า ฮะ ใส่บาครบอีแม่ ได้นะผิด บวกผิด
เล่นกิจกรรมแล้วก็จะกินแล้วก็จะเลิกนะคะ
บวกผิดใช่ไหมมันได้กี่ตะกร้า
วันนี้
มันได้
เราไม่เข้าสักเชือกเลยนะคะ
118 ตะกร้าพูดเหลือตั้งหลายปะนั่นว่าครบแล้ว
เป็นวันของเด็กๆนะคะวันนี้วันเสาร์
เพราะนั่นว่าเกินเพิ่นว่าโอ้พี่น้องเอ้ยลูกข่อยบวกเลขผิด
เด็กๆเหนื่อยแล้วให้กินผลไม้ก่อนบ่
ให้กินผลไม้ พักให้กินผลไม้แล้วก็เลิกกันนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าเจี๊ยบจะสนับสนุนนักฟุตบอลด้วย งั้นตอนนี้นะคะ ผลไม้เราได้ 118 ตะกร้านะคะ เดี๋ยวให้น้องๆทานก่อนเนาะ บวกยังไงได้200แล้ว บวกยังไงได้ตั้ง 220 ลูกข่อยเอ้ยประเทศไทย
บวกแล้วบวกอีกนะ
ขาดทุนเพราะหนูยังเรียนไม่จบเลยแม่
บวกแล้วบวกอีกตัว
บวกแล้วบวกอีกได้118
เนาะ
ตะกร้าพี่น้อง เหลือตั้งว่า มัน 118แล้วมันต้องเหลือเท่าไหร่อ่ะมัน200 อ่ะ
เอ๊ะ สาว ได้ยินเสียงเพลงมาได้นะคะสาว
เหลือ 82 โอเคจัด118 ตะกร้าให้ก่อน
จะให้เด็กๆพักกินก่อนนะคะ
118 ตะกร้า มันต้องเหลือ 82 ตะกร้า
พ่อ พ่อ
เจ็ดเชือกค่ะเจ็ดเชือกนะคะ
ค่ะ
โอ้หายใจในลูกหายใจแน่
เล่นกิจกรรมเสร็จเด็กๆกินแล้วก็จะเลิกนะคะ
กินอย่างเดียวเลย
เอาเหลือไว้ให้แม่แป้งด้วยเด้อ
ใช่ของแม่แป้ง
ครับเพราะว่าแม่แป้งกลับมาตอนเย็น จ้าเดี๋ยวผมจะกลับไปเอา
แล้วตอนเย็น
ตอนเย็น
โอ้ยอย่าอายเขาในลูกกินข้าวเดี๋ยวก็หมด ยัดทีละสามทีละสามเลย
พี่ปีคืองามกว่าหมูแท้มือนี้
น้องเฟิร์นถือหน่อยน้องเฟิร์น
พี่ได้ชุดสวยจากผู้ใหญ่ใจดีครับพี่แขกครับผม
นี่พี่ปีสวย
แล้วก็ ของกินกับ FC หลายท่านครับของกิน
วันนี้สวยกว่าเพื่อนๆเลย
บุญชูใส่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะชุดเขาจะเล็กกว่านี้หน่อย
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาใส่ได้
ค่ะ ยังไม่ได้ลองเลยค่ะ
ไม่ใส่ให้บุญชูจะได้หล่อ
จะใส่ตอนนี้เลยเหรอคะ อ๋อได้ได้
จากป้ามา 20
เดี๋ยวจะลองใส่ชุดให้บุญชูดูนะคะ
20 ตะกร้าค่ะจากป้ามา
และนี่ก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของเด็กๆนะคะ กินแล้วก็เลิกนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่คอยสนับสนุนเด็กๆ
โอ้ถามมีของกินพอก็ต้องมาจับผมหรอกครับ
ขอบคุณที่รักและเมตตาเด็กๆนะคะ
ผมกินชิวๆครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
แก้วตาเกียดแก้วตาเกียดเด้อ